เอาละครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ต้องบอกว่าร้อนแรงที่สุดในวงการรถยนต์ตอนนี้เลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของสงครามราคารถไฟฟ้าครับ โอ้โห คือมันเป็นศึกที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลกจริง ๆ แล้วก็กำลังจะตัดสินกันเลยว่า ใครจะอยู่ ใครจะไป แล้วใครจะได้เป็นเจ้าตลาดตัวจริงในอนาคตอันใกล้นี้ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่แบบเห็นแล้วต้องร้องว้าวเลยครับ นี่คือภาพที่มันชัดเจนมากๆว่าทำไมสงครามครั้งนี้มันถึงสำคัญขนาดนี้ คือในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้นะคะ มีการคาดการณ์กันว่ารถใหม่ที่ขายกันทั่วโลกเนี่ยมากกว่า หนึ่ง ใน สี่ คัน คิดภาพตามนะคะเดินไปเจอรถใหม่ สี่ คัน มี หนึ่ง คันเป็นรถไฟฟ้าแล้ว หรือถ้าคิดง่ายๆก็คือเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปแล้วครับ โอ้โห มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้องบอกว่าทั้งเร็ว และแรงกว่าที่หลายคนคาดไว้เยอะมากจริง ๆ ครับ คือแม้ว่าตลาดมันจะดูเหมือนโตแบบโอ้โห กระจุยกระจายเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าการเติบโตเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันทุกที่นะคะ มันมีความแตกต่างที่น่าสนใจมากๆ ซ่อนอยู่ข้างใน และไอ้ความแตกต่างนี้แหละ คือชนวนสำคัญเลยที่ทำให้เกิดสงครามราคาที่เรากำลังจะเจาะลึกกันนี้แหละครับ ทีนี้พอมาดูยอดขายรวมทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบห้า ตัวเลขมันโอ้โห มหาศาลมากจริง ๆ ครับ คาดกันว่าจะทะลุ ยี่สิบ ล้านคัน ย้ำอีกทีนะฮะ ยี่สิบ ล้านคัน มันเป็นตลาดที่ใหญ่และหอมหวานมาก ๆ เลยสำหรับทุกค่าย แต่ก็นั่นแหละครับ ในความหอมหวานนี้เอง มันกลับมีจุดที่น่ากังวลสำหรับผู้ผลิตบางรายซ่อนอยู่ มันคืออะไร เดี๋ยวไปดูกัน อ่า ตรงนี้แหละครับที่มันเป็นประเด็น ภาพรวมเนี่ยยอดขายมันยังโตเร็วอยู่ แต่แต่ในตลาดหลักๆ เลยอย่างยุโรปเนี่ยกราฟมันเริ่มจะแผ่วลงแล้ว โตช้าลง ถามว่าทำไม ก็เพราะว่ารัฐบาลในหลาย ๆ ประเทศเขาเริ่มลดเงินอุดหนุนลงแล้วไงครับ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ ค่ายรถก็อยู่เฉยไม่ได้สิครับ ก็เลยต้องเบนเข็ม หันมาสู้กันแบบดุเดือดเลือดพล่านในตลาดอื่นที่ยังโตดีอยู่ เพื่ออะไร ก็เพื่อแย่งลูกค้าให้ได้มากที่สุด และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของสงครามราคาที่เราเห็นกันอยู่ เอาละครับ และนี่ก็คือหัวใจของเรื่องในวันนี้เลย สมรภูมิสงครามราคาที่ทุกค่ายตอนนี้ต่างทุ่มกันแบบหมดหน้าตัก เพื่อชิงความเป็นหนึ่งในตลาดรถไฟฟ้าโลกให้ได้ และไอ้คำว่าสงครามราคาที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะคะ มันคือช่วงเวลาที่ค่ายรถต่างๆ เนี่ยแข่งกันหั่นราคาลดแลกแจกแถมกันแบบสุดๆ เพื่อแย่งส่วนแบ่งตลาดกัน ซึ่งตัวการสำคัญเลยที่ทำให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ ก็คือต้นทุนของแบตเตอรี่ครับ ที่มันเป็นหัวใจของรถ อี วี นั่นแหละ พอต้นทุนมันถูกลงเรื่อยๆ ค่ายรถก็เลยมีช่องให้เล่นกับราคาได้มากขึ้น ก็เลยตั้งราคาที่มันดึงดูดใจคนได้มากขึ้นนั่นเองครับ แล้วถ้าถามว่าใครคือคู่เอกบนเวทีนี้ โอ้โห ชัดเจนเลยครับ ถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดนะคะ ก็คือ สอง ยักษ์ใหญ่นี่เลย ฝั่งหนึ่งคือ BYD ที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าแซงขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยกลยุทธ์ที่ชัดเจนมาก คือทำรถราคาที่คนส่วนใหญ่เข้าถึงได้ แล้วก็บุกตลาดจีนกับตลาดใหม่ๆ แบบหนักหน่วงจริง ๆ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือ Tesla อดีตแชมป์ที่ตอนนี้กำลังเจอกับความท้าทายครั้งใหญ่เลย แล้วก็มีโจทย์สำคัญว่าต้องรีบออกรถรุ่นใหม่ที่ราคาถูกลงมาสู้ เพื่อทวงบัลลังก์คืนให้ได้ครับ แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่สงครามของแค่สองค่ายนี้นะครับ เพราะว่าในสนามรบนี้เนี่ยมันกำลังขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลย คือตอนนี้มีผู้เล่นรายใหญ่ ๆ จากจีน กระโดดเข้ามาร่วมวงกันอีกเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Geely GAC หรือแม้แต่แบรนด์ที่อาจจะยังใหม่ๆหน่อยอย่าง Omoda กับ Jaecoo ที่ตอนนี้กำลังบุกตลาดโลกกันอย่างหนัก โอ้โห บอกเลยว่าทำให้การแข่งขันมันเดือดขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยครับ เอาละครับ จากภาพใหญ่ระดับโลกนะคะ ตอนนี้เราลองซูมภาพเข้ามาใกล้ ๆ กันบ้าง มาดูสมรภูมิที่ต้องบอกเลยว่าดุเดือดไม่แพ้ที่ไหนในโลก และเป็นที่เราได้เห็นภาพของสงครามราคาเนี่ยชัดเจนที่สุดแห่งหนึ่งเลย ที่ไหนนะหรอครับ ก็ประเทศไทยบ้านเรานี่เองครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดหรอก คือตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเรากลายเป็นสมรภูมิหลักไปแล้ว ที่แบรนด์รถไฟฟ้าจากจีนเนี่ยเขาเลือกใช้เป็นเวทีสำหรับปล่อยของกันเลย แล้วก็สู้กันแบบเต็มรูปแบบชนิดที่ไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว และถ้าใครยังไม่เชื่อนี่ ดูหลักฐานชิ้นนี้เลยครับ ชัดเจนที่สุดแล้ว นี่คือตัวเลขยอดจองจากงานใหญ่อย่าง Motor Expo ปีล่าสุดนะฮะ จะเห็นเลยว่ายอดจองรถไฟฟ้าเนี่ย มันพุ่งขึ้นไปแตะระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งหนึ่งของยอดจองรถทั้งหมดในงานเลยนะฮะ โอ้โห นี่มันคือปรากฏการณ์ที่แสดงให้เห็นชัดๆ เลยว่า คนไทยเปิดใจรับรถไฟฟ้ากันแบบถล่มทลายจริง ๆ ครับ แล้วคำถามคืออะไรล่ะครับที่ทำให้ตลาดมันบูมได้ขนาดนี้คำตอบมันอยู่ที่คำว่าโปรโมชั่นที่ดุเดือดสุดๆ เลยครับ เพราะว่ามาตรการสนับสนุนจากรัฐบาล หรือที่เราเรียกกันว่า EV สามจุดศูนย์ เนี่ยมันกำลังจะหมดเขต พอใกล้จะหมดเขตปุ๊บ ทุกค่ายก็เลยต้องรีบครับ อัดโปรโมชั่นกันแบบโอ้โห ลดแลกแจกแถมกันแบบไม่คิดชีวิตเลย เพื่ออะไร ก็เพื่อระบายสต็อกแล้วก็ทำยอดให้ได้มากที่สุดก่อนที่เงื่อนไขมันจะเปลี่ยนไป มันก็เลยกลายเป็นพายุลดราคาครั้งใหญ่อย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับ ทีนี้พอเห็นแบบนี้แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดมันก็เลยกลับมาที่พวกเรานี่แหละครับ คือในฐานะคนซื้อ ตกลงแล้วไอ้สงครามราคาที่มันดุเดือดขนาดเนี้ยสุดท้ายแล้วเราได้ประโยชน์หรือว่าเสียประโยชน์กันแน่ คือตอนเนี้ยมันมีความกังวลใหญ่ ๆ ข้อหนึ่งเลยที่เกิดขึ้นในใจของคนที่จะซื้อรถ แล้วมันก็สะท้อนออกมาเป็นคำพูดที่ได้ยินกันบ่อยมาก นั่นก็คือ ซื้อก่อนเจ็บก่อน มันคือความรู้สึกคือความกลัวว่า เฮ้ย รถที่เราเพิ่งซื้อมาวันนี้ ได้โปรดีสุดๆแล้วนะ แต่พรุ่งนี้มันอาจจะมีรุ่นใหม่ที่ถูกกว่าออกมาอีกก็ได้ หรือที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ราคาขายต่อมันจะตกฮวบลงไปจนน่าใจหายหรือเปล่า คือมันเป็นภาวะที่เหมือนเป็นดาบสองคมเลยครับสำหรับคนซื้อ คือด้านหนึ่ง The Win ข้อดีสุดๆ เลยก็คือตอนนี้รถไฟฟ้ามันราคาจับต้องได้ง่ายกว่าที่เคยเป็นมาแบบมากๆ แต่อีกด้านหนึ่ง The Loss ข้อเสียที่น่ากังวลก็คือไอการลดราคาแบบถล่มทลายเนี่ย มันทำให้เราคาดเดาราคาขายต่อในอนาคตไม่ได้เลย วันนี้เราซื้อได้ถูกก็จริงนะฮะ แต่ตอนที่จะขายต่อในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย อาจจะเจ็บหนักได้เลย นี่แหละครับ คือความเสี่ยง โอเค ทีนี้ถ้าเราลองมองข้ามพายุสงครามราคาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าตอนนี้ไปก่อน แล้วมองไปที่อนาคตล่ะครับ อนาคตของวงการรถไฟฟ้า ทั้งในบ้านเราและในระดับโลก หน้าตามันจะเป็นยังไงต่อไป เรามาลองดูกันครับ สำหรับประเทศไทยเราเนี่ย ต้องบอกว่าภาครัฐเขามีแผนระยะยาวที่ชัดเจนมาก ๆ ครับ ซึ่งก็คือนโยบาย EV สามจุดห้า พูดง่ายๆคือเป็นแผน สอง สเต็ปครับ สเต็ปแรกคือให้สิทธิประโยชน์กับค่ายรถ เอารถนำเข้ามาขายก่อนเลย เพื่อสร้างตลาดทำให้คนคุ้นเคยทำให้คนหันมาใช้กันเยอะ ๆ แต่สเต็ปที่สองนี่แหละครับที่สำคัญมาก คือมีเงื่อนไขบังคับว่า ค่ายรถที่ได้ประโยชน์ไปเนี่ย จะต้องกลับมาตั้งโรงงานผลิตในเมืองไทย ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งนี่แหละครับคือการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่เลย จากการที่เราเป็นแค่ตลาดผู้ซื้อ ไปสู่การเป็นฐานการผลิตของภูมิภาคครับ แล้วหลังจากนี้ล่ะ เราควรจะจับตาดูอะไรกันต่อ อย่างแรกเลยนะครับ เตรียมตัวไว้เลย เราจะได้เห็นรถไฟฟ้ารุ่นที่ราคาเข้าถึงง่ายแบบสุดๆ ถูกลงไปอีก อย่างเช่นโมเดล BYD Seagull ที่เป็นตัวจุดกระแสไปแล้วเนี่ย จะมีเพื่อนๆตามมาอีกเพียบ สอง ก็คือเทคโนโลยีแบตเตอรี่ค่ะ จะยังพัฒนาต่อไปแบบไม่หยุดยั้งแน่นอนทำให้รถวิ่งได้ไกลขึ้น ชาร์จได้เร็วขึ้น และที่สำคัญคือราคาถูกลงอีก และสุดท้ายเราจะได้เห็นภาพการลงทุนสร้างโรงงานผลิตในบ้านเรา เกิดขึ้นจริงแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ อย่างแน่นอนครับ และสุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็นำเรามาสู่คำถามสำคัญคำถามนี้แหละค่ะว่า ในสงครามราคาที่ทุกฝ่ายต่างทุ่มกันสุดตัวแบบเนี้ยสุดท้ายแล้ว ใครกันแน่คือผู้ชนะที่แท้จริง จะเป็นค่ายรถที่ได้ส่วนแบ่งตลาดไปครอง หรือจะเป็นผู้บริโภคอย่างเราๆที่ได้ซื้อรถในราคาที่ถูกลง หรืออาจจะเป็นประเทศไทยที่กำลังจะกลายเป็นฐานการผลิตรถไฟฟ้าแห่งใหม่ของโลก นี่คือคำถามที่น่าคิดมากๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามดูกันต่อไปอีกยาวๆเลยครับ